ครับผม ฟ้ามาฝนมาครับผมตอนนี้ ลมแรงมากเลยครับว้ายเปียกเปียก ครับผมพามาดูบรรยากาศสวยๆครับผม ฝนตก ฝนตกไม่มีฟ้าไม่มีอะไรเลยมีแต่ลมมาอย่างเดียวเลยครับผม มาดูบรรยากาศฝนตกกันนะครับ นึกอยากมาก็มาแป๊บเดียว แต่ก็ดี แต่มันก็มีลมมาบ้างประปรายครับผม น่าจะไปตกตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับแบบบรรยากาศแบบนี้ สำหรับคนที่ เอ่อ ยังทำไร่ทำนากันยังไม่เสร็จครับผมน่าจะมีประโยชน์กว่าที่จะมาตกในใจกลางเมืองนะครับ ฝนตกเปียก บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเปียก ฝนสาดครับผมตอนนี้ครับ บรรยากาศฝนสาดครับเปียกๆครับผม ดูส่วนพี่แกก็ มานั่งยืนหลบฝนอยู่ตรงนี้ครับ ครับผม เปียกครับเปียกมายืนหลบฝนกันครับ บรรยากาศ บรรยากาศฝนตก ปล่อยๆ อาจจะเป็นช่วงล้างโควิดด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นช่วงที่เขามันล้างโควิดด้วยหรือเปล่าครับวันนี้ ฝนตกครับ ดูฝนตก <coughs> มีเมฆหมอก พอได้ชมบรรยากาศ ในการในช่วงเย็นๆครับผม เปียกเปียก <laughs> ดูพี่แกวิ่งครับ <laughs> ดูพี่แกวิ่งหนีฝนกันครับผม ใครก็วิ่งมาหลบฝนกัน พอสมควรครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตก <coughs> ก็ ฝนมันก็ค่อนข้างที่จะลงแบบหนาหูนะหนาตาอยู่เหมือนกันครับ นานๆที ได้เจอฝนทีครับผม ก็เลยถ่ายเอา บรรยากาศในช่วง เกือบจะหกโมง ของเย็นวันอาทิตย์ครับมาให้ดูกันนะครับผม บรรยากาศ หลังช่วงฝนตกครับ แบบ ไม่มี ฟ้าฝนพยากรณ์อะไรมาเลยครับผม เปียกเปียกเปียก หมูหมากาไก่ก็หายหมดเลยครับตอนนี้ไม่มีเลย ครับ หมูหมากาไก่ก็ไม่มีเลยครับตอนนี้ เพราะว่าหนีฝนกันหมดครับ มีแต่เปียกกับเปียก แต่ถ้าฝนตกแบบนี้เห็ดมันก็น่าจะออกเหมือนกันนะครับ ดูฝั่งโน้นก็คนเขา หลบฝนกันอยู่ครับผม ตรงใต้เต็นท์ครับ ถ้าตกแบบนี้ก็น่าจะใช้เวลา ค่อนข้างที่จะยาว อยู่สักพักหนึ่งน่าจะหกโมงถึงทุ่มหนึ่งก็น่าจะซาซาลงได้แล้ว แต่ก็ได้บรรยากาศ อาบน้ำตอนเย็นๆแล้วก็นอน มีความสุขดีครับอยู่ในบรรยากาศที่มันร่มเย็น ครับ อยู่ความชุ่มชื้นนะครับ ครับผม อยู่ความชุ่มชื้นของเมฆฝน ฝนตกไล่โควิดครับ <laughs> ช่วงนี้โควิดก็ค่อนข้างที่จะ ไปไหน ยากละ พอสมควรครับ ถึงไม่มีฝนเอ้ยถึงไม่ไล่โควิดก็อย่างน้อยก็ได้ชะล้าง อ่าสิ่งชั่วร้ายชะล้างอ่าสิ่งปฏิกูล สิ่งโสโครกทั้งหลายแหล่ได้นะครับผม ครับ ก็ดูบรรยากาศฝนตก ในช่วงใกล้จะโพเพตอนหัวค่ำ เกือบจะทุ่มเอ้ยเกือบจะหกโมงครับ แต่ ดู หมอก ค่อนข้างจะเจือจางแล้วนะครับเพราะว่าฝนเริ่มเทลงมา ช่วงนี้ก็อาจจะ แพร่มพรรณนาไปเรื่อยเปื่อยนะครับเพราะว่าไปไหนไม่ได้ <laughs> เดินไปหาดูหมากาไก่ก็ไม่ได้ครับผมเพราะว่าฝนมันตก ก็ได้แต่ เห่าเห่าหอนหอนแทนหมาอยู่นี่นะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยไร้สาระครับผม ครับ บรรยากาศฝนตก ปล่อยๆครับ ดูนะครับผม ฝนตกของแท้ครับ ไม่ใช่ฝนตกของปลอม ไม่ใช่ฝนเทียมครับ ฝนแท้ครับผม นี่คือฝน นี่คือฝนแท้ครับ ไม่ใช่ฝนเทียม ถ้าฝน ถ้าฝนเทียม มันจะไม่มีน้ำครับ แต่นี่มันมีน้ำก็แสดงว่าเป็นฝนแท้ แต่โชคดีอย่างหนึ่ง ฟ้าไม่ร้องครับ กบเขียดก็ น่าจะกระดีกระดากันอยู่ช่วงนี้ครับผม <coughs> ดูฝนตกนะครับ ปล่อยๆครับผม บรรยากาศปล่อยๆฝนตกครับ หลังฝนตกก็จะ ออกหาอยู่หากินกันนะครับผม ครับ หลังฝนตกก็จะออกไปหาอยู่หากินกัน ครับ ให้ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู่หงหน้าตู่หงหน้าตู่หง ให้ส่งกูเปียกส่งกูเปียกส่งกูเปียก ครับผม ไล่ไปเรื่อยๆครับอ่าอ่าเริ่มฟ้าร้องมาแล้วครับผม ไม่ใช่เสียงกบเสียงเขียดนะครับแต่เป็นฟ้าร้องครับ <laughs> ไม่ใช่เสียงกบเสียงเขียดครับแต่เป็นฟ้าร้อง เป็นฟ้าร้องครับผม ก็ถ่ายให้มัน หมดเวลา ในการถ่ายคลิปอัปโหลดคลิปไปเรื่อยๆครับผม ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ